ต้นที่บริเวณหน้าผากของเรา กำมือเบาๆ ใช้บริเวณนี้ สันนิ้วมือของเราทั้งสี่นิ้วนี้นะคะ วางลงบริเวณกึ่งกลางหน้าผาก แล้วไหลไปที่ขมับ วางบริเวณกึ่งกลางหน้าผากแล้วไล่ไปที่ขมับ สามารถทำได้มากกว่า ห้าสิบ ครั้ง เพื่อความลื่นไหลในการทำนะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มออยล์หรือเซรั่มบริเวณหน้าผาก แต่อย่าให้เลอะมากเกินไป ใส่แค่พอประมาณ วิธีการนี้จะเพิ่มการไหลเวียนเลือดบริเวณหน้าผาก ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อหลัก และใหญ่ที่สุดบนใบหน้า ลดการเกิดริ้วรอยบริเวณนี้ เวลาเราเลิกหน้าผากนะคะ สามารถทำได้มากกว่า ห้าสิบ ครั้ง เป็นการลดความตึงเครียดบริเวณหน้าผากของเราได้อย่างดีมากเลย หายใจเข้า หายใจออกปกติจากนั้นใช้นิ้วมือของเราทำเป็นท่าตะขอนะคะ แล้ววางบริเวณกึ่งกลางระหว่างคิ้วโดยใช้ตะขอนี้ลากขึ้นไปแนวตั้ง สามารถทำได้มากกว่า ห้าสิบ ครั้ง วิธีการนี้เป็นการช่วยลดริ้วรอยบริเวณจุดกึ่งกลางคิ้ว หรือที่เราเรียกว่าร่องสิบเอ็ด เวลาเราทำหน้าแบบนี้ก็จะเกิดริ้วรอยถูกไหมคะ วิธีการนี้ก็จะช่วยให้ริ้วรอยลดลงได้ทำได้มากกว่า ห้าสิบ ครั้ง